เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ สบายดีกันหรือเปล่า วันนี้ก็เปิดคลิปมาแปลกนิดนึงนะครับ ผมอยู่หน้าจอมืดแบบนี้เลย ก็อยากจะมาพูดนิดนึงนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับเจตนาของคลิปนี้เนี่ยผมแค่อยากจะมาระบายความรู้สึกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคลิปผมมีคนดูค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วการที่คนดูค่อนข้างเยอะเนี่ยมันก็นำมาซึ่งผู้คนที่หลากหลายนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่พอดีว่ามีหลากหลายคอมเมนต์เลยนะครับที่ผมมองว่าบางทีมันก็ขัดกับจุดประสงค์ที่เราตั้งใจทำช่องนี้ขึ้นมานะครับ กับการตัดต่อคลิปเราตั้งใจทำคลิปของเราออกมาเนี่ยมันเพื่อความบันเทิงล้วนๆเลยนะครับ ผมเองก็พยายามบอกเลยนะว่ามันคือความบันเทิงนะครับ คือผมอยากให้เน้นไปทางความบันเทิงซะมากกว่า แต่ก็เหมือนกับหลายๆคนเนี่ยขาดเขาเรียกว่าอะไรการวิเคราะห์ในส่วนนั้นไปนะครับสรุปแล้วเนี่ยก็น่าจะราวๆ 90% นะครับ ผมคิดว่าไม่รู้ได้ความบันเทิงจากคลิปผมหรือเปล่านะ ก็กลายเป็นว่าเป็นพื้นที่ให้ทุกคนมาแลกเปลี่ยนกันทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วก็มีการถกเถียงกันไปกันมานะครับฉะนั้นแล้วผมบอกตรงนี้ว่าผมค่อนข้างที่จะไม่สบายใจเอามากๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของผมนะฮะ เป็นคลิปที่ผมปล่อยสู่สาธารณะก็จริงนะครับ แต่ว่าใต้คอมเมนต์เนี่ยผมก็อยากให้มันเป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถพูดคุยกันได้อย่างมีความสุขนะครับ ไม่ว่าใครก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ผมคิดอย่างนั้นนะครับ แต่ความคิดเห็นเหล่านั้นเนี่ยก็ควรจะอยู่ในกรอบของความเป็นกลาง หรือไม่ก็เป็นในจุดที่ทุกคนสามารถรับได้นะครับ ไม่ใช่มาสาเสียเทเสียนะครับ ไร้เหตุผลแบบนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถามว่าทำไมถึงต้องพาดหัวเป็นเกม Genshin Impact นะครับ เพราะผมเองก็เคยเกิดดราม่ากับตัวเองเหมือนกันนะครับผมเมื่อนานมาแล้วนะเป็นเรื่อง toxic ที่เกิดขึ้นกับตัวเองผมก็เคยเจอนะครับผมรู้ว่ามันไม่ดีแค่ไหนนะครับ ผมเลยอยากเป็นจุดเล็กๆนะครับผมที่ไม่อยากให้ดราม่าเหล่านั้น หรือว่า toxic เหล่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนอีกนะครับ อาจจะไม่ทำให้มันหายไปนะครับผม แต่ก็อยากจะผ่อนให้มันน้อยลงบ้างก็ยังดีนะครับ จึงเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับ Genshin Impact สังคมอุดมดราม่า เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมกอล์ฟนะครับ วันนี้ก็มากับแปลกนิดนึงนะครับ มาในเขาเรียกว่าเบื้องหลังแล้วกันนะ ก็พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยบังเอิญว่าคลิปผมมีคนเข้ามาดูเยอะมากนะครับ แน่นอนนะครับว่าการที่เราทำคลิปคลิปหนึ่งลง YouTube ไปเนี่ย มันมักจะมีผลตอบรับไม่บวกก็ลบถูกไหม แล้วก็มีผู้คนแบบว่ามากหน้าหลายตานะครับ มาจากบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ หรือแม้แต่ใครก็ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำนะครับ ฉะนั้นแล้วผมคิดว่าการที่เราต้องไปรวมตัวกันในที่ใดสักที่หนึ่งเนี่ย มันควรจะมีคำว่าให้เกียรติกันนะครับ แล้วก็เคารพการตัดสินใจหรือแม้แต่การพูดจาอะไรเนี่ย มันควรจะคิดก่อนพูดอะไรแบบนี้สักหน่อยนึงนะครับผม เพื่อให้สังคมตรงนั้นเนี่ยมันดีขึ้นมามั่งนะครับ และผมเองก็กำลังอยู่เหมือนกัน <laughs> ต้องใช้คำว่ากำลังไงนะ กำลังที่จะแบบว่าเฮ้ยไหนๆเรามีกลุ่มคนดูเราแล้วอะไรแบบเนี้ย เราก็อยากจะให้กลุ่มคนดูเราเนี่ยเป็นมิตรกับผู้เล่นทุกๆคนเลยนะครับผม แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยอยากให้มันเป็นแบบพื้นที่แบบ happy อ่ะมีความสุขอ่ะแบบว่ามาฮิวมาแบบไม่ต้องมีแบบอะไรซีเรียสอะไรแบบนี้นะครับ แต่ปรากฏว่านะ เอาจริงๆในคลิปทั้ง2คลิปที่ผมทำไปเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีคนที่ไม่เห็นเรื่องพวกนี้จริงๆเหรอนะครับเพราะว่าถ้าคุณเล่นเกมนี้มาแล้วคุณแบบว่าหาข้อมูลเกมนี้หน่อยหนึ่งคุณก็เจอของพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพราะผมเองก็ไม่ได้คนแบบว่าไปลงลึกในเกมขนาดนั้นด้วยซ้ำนะไม่ได้ลงลึกถึงข้อมูลการคำนวณอะไรแบบนี้นะครับผมก็ยังสามารถหาข้อมูลแบบนี้เจอได้เลยนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับผมตามชื่อคลิปเลยนะครับไม่ใช่อะไรนะก็คือแบบว่าผมรู้สึกว่าในบางทีเนี่ยเราไม่รู้จักกันนะครับเราควรจะให้เกียรติกันนะครับพอดีว่าผมก็มาเช็คนะว่ามีการคอมเมนต์อะไรกันมั่งนะครับอันนี้เป็นคอมเมนต์ที่ซ่อนไว้นะครับก็มีพวกเป็นเว็บอะไรแบบนี้นะครับผมที่น่าจะเป็นพวกไวรัสอะไรแบบนี้นะแล้วก็มีแบบว่าเหมือนแบบสแปมคำมานะครับผมแล้วก็มีอันนึงนะครับผมที่ผมเห็นแล้วแบบโอ้โห รู้จักกันก็ไม่รู้จักนะครับใครก็ไม่รู้ชื่ออะไรก็ไม่รู้คือไม่มีตัวตนไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่คำพูดคำจาที่แบบโอ้โห อันนี้ขออ่านให้ฟังแล้วกันนะครับผม <coughs> มึงก็หิวแสงไปไอสัตว์มีเขาให้แบบนั้นก็เจ๊งพอดีพอดี มีเขาให้แบบนั้นก็เจ๊งพอดีพอดี เจ๊งดีๆเจ๊งพอดีๆเป็นได้แค่ฝาลมแรงๆอย่าเอามาเทียบความจริงถ้าเขาบอกว่าออนครบ7วันโอ้ออนครบคำนี้ผมไม่ได้ยินนานมากตั้งแต่สมัยแบบโอ้โหเกมแบบเกมเก่าแล้วครับว่าออนครบเนี่ย7วันแจกตัวละคร5ดาวตัวเริ่มต้น1ตัว1ตัวตัวเริ่มต้น1ตัวเลือกได้บอกกู อ่านยากจังวะ เลือกได้กูพอเชื่อได้หน่อยแฮชแท็กกูเข้าใจนะว่าที่เห็นลีกนะแต่ไม่ควรหิวแสงไปแม้จะครบ1ปีไม่ใช่3ปีไอ้สัตว์แบบอันนี้จะเป็นฮงไกนะครับฮงไกอีกแล้วเหรอกูสงสัยนะทำไมหมีแจกของอ๋อมีที่คำถามด้วยนะกูสงสัยว่าทำไมหมีแจกของต้องท้ายด้วย8เห็นจนบ่อยและเลขมงคลเหรอกูไม่เข้าใจ <laughs> ถามผมเหรอที่จริงก็อยากจะขึ้นกูขึ้นมึงนะครับแต่พอดีว่ามันเป็นสื่อออนไลน์นะครับและเราก็เป็นคนทำคอนเทนต์แบบนี้ด้วยนะเราก็ควรจะรักษามารยาทนะครับผมในโลกออนไลน์จริงๆทุกคนก็ควรรักษาทุกที่นะครับการคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับการที่เราไปนั่งข้างๆกันแล้วคุยกันต่อหน้านะครับคุยกันต่อหน้าคุยกันอย่างนี้ดินะครับผมรับรองว่าแม่ไม่จบด้วยเรื่องชกต่อยกันนะครับก็อาจจะมีการยิงกันถูกไหมคือคุณเป็นใครก็ไม่รู้นะครับฉะนั้นแล้วผมว่าเราควรจะ โตๆกันแล้วนะครับผมไม่ใช่เด็กนะครับไม่ใช่เด็กที่จะเอาแต่ใจนะครับรู้สึกไม่พอใจอะไรก็สาดเสียเทเสียนะครับซึ่งคลิปเนี่ยผมตั้งชื่อคลิปว่าครบรอบ1ปีแจกแบบนี้เปลี่ยนได้ไหมผมตั้งเป็นประโยคคำถามนะครับคือถามลอยๆนะครับคือถามลมไปเลยถามอากาศไปถามผ่าน YouTube ไปนะครับโดยการมาตั้งเพื่อให้มันน่าสนใจเพราะผมเป็นคนทำคอนเทนต์ซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเพิ่งเริ่มทำมันมาเรื่อยๆเนี่ยประมาณเดือนหนึ่ง2เดือนเองนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดในคลิปนี้เนี่ยผมมีการพูดมีอะไรที่มันแบบว่าค่อนข้างจะไม่ professional เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมยังใหม่กับเรื่องนี้มากๆนะครับกับการที่ต้องรับมือกับคอมเมนต์ที่เยอะแยะมากๆแบบนี้นะฮะเอาจริงๆนะครับเบื้องหลังการทำเนี่ยทุกคนเห็นเนี่ยคือเบื้องหน้านะครับในส่วนของเบื้องหลังนะครับก็ต้องบอกว่ามันมีอะไรที่มากกว่าที่เห็นมากๆนะครับบางทีผมก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับนั่งตัดงานนั่งทำงานแบบนี้นะครับนั่งคิดหัวแทบแตกนะครับว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีนะครับก็อยากให้รู้นะครับคุณมีความรู้สึกแบบไหน ผมเองก็มีความรู้สึกเหล่านั้นไม่ต่างไปจากคุณนะครับเศร้าได้เสียใจเป็นเช่นเดียวกันกับทุกคนเลยนะฮะ ที่ผมมาทำแบบนี้เนี่ยมันก็มีคนสงสัยนะครับว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยโกหกหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับตั้งหน้าปกหลอกหรือเปล่านะครับผมหรือแม้แต่เอาของ fan-made มาพูดอะไรแบบเนี้ยทำดูเวอร์บ้างอะไรแบบนี้นะคือผมไม่เข้าใจจริงๆนะว่ามันเป็นเฉพาะเกมนี้หรือว่าสังคมของคนเล่นเกมเนี่ยมันมีคนที่ยังโตไม่มากพอที่ไม่มีเขาเรียกว่าการแยกแยะนะครับผมว่าความบันเทิงมันคืออะไรนะครับไม่ใช่วันๆเสพแต่ดราม่าอย่างเดียวนะครับผมใครที่แบบว่าทำผิดก็ไปโจมตีเขาโดยที่เราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำนะฮะผมอยากให้ทุกคนคิดถึงตรงนี้ด้วยนะครับว่าเราไม่ได้รู้จักกันนะครับผมรู้จักคนที่ดูคลิปผมคนที่มาให้กำลังใจกันคนที่มาดูรายการคนที่เล่นเกมด้วยกันถึงอาจจะไม่ได้รู้จักชื่อแท้กันแบบนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมตั้งเป้าไว้เลยว่าหนึ่งเลยคืออยากเป็นพลังบวกให้นะครับ อย่างเช่นคุณคนนี้เนี่ยครับบอกว่าหมีก็พูดแจกครบรอบ1ปีเหรอแจกหรือไม่แจกแจกมากแจกน้อยอยู่ทางหมีได้เขามาชี้แจงเองแล้วก็มีเครื่องหมายคำถามมานะครับแจกหรือไม่แจกแจกมากก็แจกน้อยอยู่ทางหมีได้เขามาชี้แจงเองใช่ไงใช่ไงเรื่องนี้ใครก็รู้ไหม <laughs> นี่ครับผมมันคือเกมฟรีเขาก็เยอะขนาดนี้แล้วและทุกครั้งที่อัปเดตเขาก็ให้มีข้อผิดพลาดเขาก็ให้โค้ดก็มีให้เดี๋ยว 2.2 เขาก็ใช้เอลอยฟรีกับทุกคนเขาก็แจกอยู่เรื่อยยังไม่พอใจอีกเหรอ <laughs> ต้องถึงขนาดนี้ก็พอใจพวกเธออย่าลืมนะความเป็นเกมฟรีทุกคนสามารถเข้าถึงคอนเทนต์ทุกอย่างได้โดยไม่เสียสักบาทหรือไม่ก็คอมเมนต์นี้นะครับที่แจกมันน้อยไปจริงๆถ้าแจกแบบปกคลิปน่าจะแจกก่อนตัวเกมปิดบังคับแจกขนาดนั้น <laughs> ฮ่าเนี่ยคอมเมนต์คุณภาพมีความเฮฮาแบบในสิ่งที่ต้องการนะครับนี่แหละนะครับผมสิ่งที่ทุกคนควรทำ <laughs> ส่วนตัวผมว่าเกลือรุ้งอ่ะไม่ได้น่าเกลียดมากนะแต่โมราไวอัพผลลัพธ์อาวุธนั่นแหละ <laughs> ใช่ อันนี้ถูกใจมากนะกดไป1ทีนะฮะอันนี้คือใช่เลยนะครับผมต่อไปก็คอมเมนต์นี้นะครับอันนี้ความคิดผมนะพี่ถ้าเยอะขนาดนี้ทำให้เกมพัง 1 ถ้าแจกขนาดนี้ผู้เล่นแทบจะไม่เติมแล้วพูดไปเล่นไปเกมมันยังเหลือตั้งหลายปีจะไม่เติมจริงเหรอ 2 มันจะเกิดการสมัครรหัสมาขายฝากมาสมใน5ดาวขายมันจะทำให้เกมพังความคิดส่วนตัวแต่จริงๆมันก็น้อยไปแหละ
พูดไปเล่นไปเกมมันยังเหลือตั้งหลายปีจะไม่เติมจริง ความคิดส่วนตัวแต่จริงมันก็น้อยไป
อันนี้น่าจะพูดถึงการแจกมันน้อยไปนะครับแต่การสมัคร ID มาขายนะเอาจริงนะสมัคร ID มาขายทำให้เกมพังคือถ้าผู้พัฒนาเขาไม่ได้วางแผนรับมือตรงนี้เอาไว้เนี่ยอย่าทำบริษัทเกมเลยครับจริงๆเกมออนไลน์ที่ผู้เล่นสร้างรหัสกันว่อนวายขนาดนี้นะครับมันควรมีนะครับผมกับการที่รับมือกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นแบบนี้นะครับและถามว่าการซื้อขายมันผิดเหรอมันอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่ามันเทาๆนะครับเกมทุกเกมมันเทาทุกเกมอยู่แล้วนะมันไม่มีเกมไหนแบบขาวสว่างจ้าเราต้องมองโลกให้ออกครับเราต้องเข้าใจโลกครับว่ามันเทาครับมันเทาแล้วก็มาถึงไฮไลท์นะครับผมของเราวันนี้นะครับจริงๆคือไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับผมเขาคุยกันนะเขาคุยกันก็ถือขออนุญาตแล้วกันนะครับผมคุณก็ยังไม่รู้จักมโยดีพอและทุกอย่างที่แจกมันก็สมมาสมเนื้อด้วยผมว่าพวกคุณและเจ้าของคลิปเนี่ยหวังเยอะเกินไปมากกว่าโอ้โห เราแบบถามว่าอันนี้เป็นการว่าเราเหรอเราก็แบบโอ้เจตนาเราอ่ะเราบันเทิงล้วนเลยนะแม่แต่พิมพ์ซะแบบว่าเหมือนเดินมาเอาปากกาขีดหน้าเราอะแล้วก็ใช่ อย่างเงี้ยต่อมาเอาแค่รูปที่แฟนเมดทำมามันก็เวอร์เกินไปละ <laughs> ถามจริงถ้าใครดูถึงตอนนี้นะผมถามพวกคุณจริงอะพวกคุณไปดูช่องไหนมาพวกคุณไปดูอะไรของพวกคุณมาถ้าคุณจะมาดูช่องนี้เนี่ยผมแนะนำนะว่าให้ตั้งสติดีๆนะครับคุณมีความรู้อะไรแบบไหนมาอันนี้คือความบันเทิงคุณไม่ต้องเอาอะไรกับมันมากนะครับผมทำมาก็บันเทิงนะครับจะให้แจกไม่สุ่ม90อันถ้าแจกเยอะขนาดนี้มันจะเป็นมาตรฐานและต้องทำแบบนี้หรือไม่ก็มากกว่าไปเรื่อยๆว้าวมาตรฐานแล้วเว้ยดูเกมรุ่นพี่อย่างฮงไกแม็ก3เอาเถอะอย่างเกมนี้ก็เป็นมิตรกับ free to play มากๆแล้วโอ้โห free to play กูกำหมัดได้ไหมกำหมัด <laughs> free to play โอ้ free to play เนี่ยเรียกได้ว่ายากนะครับผมยากห้ามใจตัวเองอะยาก <laughs> ตัวละครใหม่ๆมามันดีครับมันดีมากตัวละครใหม่ๆที่ออกมามีการออกแบบโมเดลที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดได้มาตั้งแต่โลกน้อยๆตั้งแต่เราอยู่ที่เมืองต้นๆอย่างเงี้ยโอ้โห กว่าจะมาถึงกว่าจะฟาร์มของได้นะครับผมแล้วก็ยังไม่รวมถึงเรื่องที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นมาเรื่อยๆนะครับยังไงซะคุณก็ต้องมีตัวละครที่จะบอกไงดีคล้ายๆกับเป็น meta ของ patch นั้นๆของช่วงนั้นๆอย่างจงหลีการยูกวานอีชื่อเดียวกันหรือว่ายูล่าโยอิมิยะฮูเทาตัวละครเหล่านั้น free to play อาจจะอยากได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ตอบแทนไม่ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับการฟาร์มของแต่ละคนนะครับว่าใช้เวลากับเกมนี้ไปมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็อยากให้ตัวละครนั้นหรือเปล่านะครับฉะนั้นแล้วคำว่า free to play มันใช้ไม่ได้กับทุกเรื่องนะครับแถมแจกตัว collab 5ดาวถึงมันจะไม่ได้แจกเนื่องในโอกาสครบรอบแต่ตัวนี้ collab จะมีสักเกมที่แจกขนาดนี้ เอาดีๆให้คิดดีๆการแจกเอลอยเนี่ยโปรโมทเกมหรือเปล่าเอาดีๆผมว่าเราเนี่ยเป็นเพียงแค่หนึ่งในผลพลอยได้นะจากการดีลสัญญาการ collab กันในครั้งนี้นะผมคิดอย่างนั้นนะ <laughs> คิดดีๆนะครับผมว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยเป็นการแจกให้จากใจหรือเป็นการโปรโมทเกม คิดดีๆแหมครับอย่างที่บอกไปครับคลิปนี้ก็บันเทิงนะครับฟังจบเถอะฟังให้จบนะครับว่ามันบันเทิงนะฮะเอาล่ะหากชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้นะฮะคลิปแบบนี้ <laughs> กูไม่อยากทำเลย <laughs> นั่นแหละครับผมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมมาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ